รับพร ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา
โย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที อายุโก ภวะอภิวันทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วันตันติอายุวันโน สุขัง อาลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโลกภยาเวราโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุยเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทีภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังพุทธิจยสวังสัตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันสุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสที ภาวันตุเต